เปิดขุมทรัพย์ป๋อณัฐวุฒิมุ้งลวดได้บ้านอีกหลัง เปิดบ้านสุดหรู8หลักของป๋อณัฐวุฒิเผยต้นไม้100,000ทุ่มงบเงินติดมุ้งลวดทั่วบ้านสูงถึง 900,000 ทำงานเก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อบ้านแสนอบอุ่นให้ครอบครัวได้อยู่อย่างแฮปปี้สำหรับพระเอกหนุ่มป๋อณัฐวุฒิที่เก็บเงินจนสามารถซื้อบ้านสุดหรูกว่า8หลักตามความฝันได้สำเร็จ ล่าสุดได้พาเปิดบ้านสุดหรูของพระเอกหนุ่มป๋อผ่านรายการโดยทางด้านป๋อเผยว่าตั้งใจจะซื้อบ้านเพื่อให้ลูกได้มีสนามหญ้าเอาไว้วิ่งเล่นได้มีสระว่ายน้ำได้ออกกำลังกายและเผยว่าต้นไม้อายุนับร้อยปีนอกจากนี้ทุ่มเงินติดมุ้งลวดทั่วบ้านเป็นราคา 900,000 บาทพร้อมทั้งบอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงแต่การหย่าเพื่อแก้เคล็ดนั้นเป็นการหย่าเพื่อเสริมดวงเท่านั้นนอกจากนี้ยังบอกว่ามีช่วงหนึ่งเลี้ยงลูกแล้วไม่เข้าใจกันมากซึ่งชนวนเหตุการณ์ไม่เข้าใจกันทำให้ไม่สบายใจทั้งสองคนจึงพากันไปปรึกษาหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่ทั้งคู่นับถือท่านก็แนะนำให้หย่ากันหนุ่มป๋อเผยว่าตอนแรกได้ยินก็ตกใจคิดว่าทำไมทำถึงขั้นนี้พอไม่เคยมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัวเลยแต่หลังจากที่ได้คุยกันก็ตัดสินใจทำตามเพราะคิดว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นจึงพากันไปจดทะเบียนหย่าที่เขตบางรักหลังผ่านไป2เดือนจึงกลับไปจดทะเบียนกันอีกครั้งที่ไม่ได้บอกใครเพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเดี๋ยวจะพากันคิดมากโดยหนุ่มป๋อเผยว่าบางครั้งทำงานเหนื่อยทำให้ไม่เข้าใจกันแต่พอหย่าแล้วกลับมาจดทะเบียนใหม่กลับไม่เข้าใจกันน้อยลงเพราะตอนจะหลดปากกาเซ็นใบหย่ารู้สึกใจหายต่างคนต่างเซ็นกันเงียบๆจึงมีสติคิดมากขึ้นเถียงกันน้อยลงมองว่าเป็นกุศโลบายของพระท่าน